เมื่อคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งรองนายกรัฐมนตรีลำดับที่ 1 แล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็จะส่งผลให้นายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีอันดับที่ 1 ที่จะต้องรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีค่ะ ขณะที่รัฐมนตรีใหม่เข้าทำเนียบประชุมครม.ยืนยันที่จะพร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ การประชุมครม.นัดพิเศษเลื่อนจากเวลา 14 นาฬิกาเป็น 13 นาฬิกานะคะมีทั้งรัฐมนตรีคนเก่าคนใหม่เข้าร่วมประชุมค่ะ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ แต่ว่านายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย บอกว่าในวันพรุ่งนี้จะเข้าทำงานที่กระทรวงนะคะ และจะมีการแบ่งงานค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะรับผิดชอบงานส่วนใดก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ทั้งหมดค่ะ ส่วนเสถียรภาพและอายุของรัฐบาลมองว่ายังมีความมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้ทหารกับรัฐบาลมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี แต่ก็ยอมรับว่ากังวลเรื่องของคดีนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในชั้นการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าภารกิจเร่งด่วนที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากที่ไม่สามารถส่งออกสินค้าทางการเกษตรได้ และก็พร้อมสารงานต่อกับรัฐมนตรีคนเก่าค่ะนายอรรถกรย้ำที่จะทำหน้าที่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลให้ดีที่สุด แล้วก็เชื่อว่าวันนี้จัดตั้งรัฐบาลได้ จัดตั้งคณะรัฐมนตรีได้รัฐบาลชุดใหม่ก็เดินหน้าได้สำหรับและก็สำหรับงานในสภานะคะในฐานะสสได้พูดคุยกับทีมงานว่าวันพุธที่มีการประชุมสภาจะไม่รับงานยกเว้นภารกิจเร่งด่วนนะคะขณะที่นายชัยชนะเดชเดโชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ยืนยันสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลค่ะแล้วก็มั่นใจคุณสมบัติของตัวเองไม่เป็นสายล่อฟ้าให้นายกรัฐมนตรีถูกออกจากตำแหน่งนะคะค่ะล่าสุดการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะใช้เวลาเพียง ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะสำหรับภารกิจในวันพรุ่งนี้ของนายกรัฐมนตรีก็จะเข้ากระทรวงวัฒนธรรมในเวลา 9 นาฬิกาค่ะ เช่นเดียวกันกับนายภูมิธรรมเวชยชัยที่จะเข้ากระทรวงกลาโหมค่ะ